สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ ฉบับวันศุกร์ที่ 21 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 คุณสุทินให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าปฏิกิริยาประเทศเพื่อนบ้านกรณีนายพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ในกรณีที่รัฐสภาได้ลงคะแนน ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาคือ750คน และทำให้นายพิธาเนี่ยไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย เป็นเหตุให้เกิดปฏิกิริยา ทั้งดีใจทั้งสุขใจแล้วก็ผิดหวังเสียใจ ในหมู่คนไทยหลายล้านคนนะครับ แต่ความรู้สึกดีใจและเสียใจหรือเสียดายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนไทยนะสิครับ ลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนใกล้ชิดติดกับประเทศไทยด้วยนะครับ ปฏิกิริยาในประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าแฟนๆแนวหน้าส่วนใหญ่จะสัมผัสได้จากสื่อกระแสหลักแล้วก็สื่อกระแสรองอย่างเช่น Twitter เช่น Facebook เช่น LINE และก็อื่นๆที่คนจำนวนมากออกมาแสดงความ สุขใจและก็โล่งใจแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีคนจำนวนมากเหมือนกันที่แสดงอารมณ์เกลี้ยกล่อมผิดหวังเสียใจ คอลัมน์ทวนกระแสข่าววันนี้เนี่ย เราจะให้น้ำหนักไปที่ปฏิกิริยาของประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชาและก็สหภาพเมียนมาซึ่งมีชายแดนใกล้ชิดติดกับประเทศไทยนะครับ เริ่มที่กัมพูชาครับ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยได้มีการทวิตข้อความ ฮุนเซนบอกว่าอย่างนี้ ผมขอประกาศวันนี้ว่าความล้มเหลวของนายพิธาที่ไม่สามารถหาเสียงสนับสนุนมากพอที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ย ผมถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของฝ่ายค้านผู้ทรยศในกัมพูชาด้วย นี่ไม่ได้หมายความว่าผมแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยนะครับไม่ใช่ ประเด็นของผมเนี่ยคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผู้ทรยศคาดหมายเสมอมาว่าเมื่อนายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนทรยศคนนี้แหละครับจะใช้ดินแดนของประเทศไทย เพื่อเคลื่อนไหวแล้วก็ทำลายรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา แต่บัดนี้เนี่ยความหวังของฝ่ายค้านกัมพูชาได้ละลายเหมือนกับเกลือตกลงไปในน้ำแล้วนะครับ อย่าริเล่นการเมือง โดยอาศัยจมูกคนอื่นหายใจนี่คือคำเตือนด้วยความปรารถนาดีของผมไปยังกลุ่มสุดโต่ง และนี่ก็เป็นทวิตเตอร์ของนายฮุนเซนนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามานาน 39 ปี ซึ่งน่าจะมีมูลความจริงอยู่บ้างนะครับ เอาละไปดูอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนบ้านทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเราคือสหภาพเมียนมาที่พลเอกโซวิน รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลทหารพม่าพูดเอาไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ พลเอกโซวินได้บอกว่าอย่างนี้ ให้ระวังพรรคก้าวไกล ที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่า เป็นการพูดหลังจากที่รัฐสภามีมติไม่ให้นายพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่มีปฏิกิริยาอย่างเป็นทางการจากพม่านะครับเพียงแค่วิทยุภาษาพม่าเสนอข่าวนายพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีวนไปวนมาหลายรอบเท่านั้นเอง ส่วนนายพล B2 ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารขยา ที่เป็นกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยนะครับ นายพล B2 ได้บอกว่าอย่างนี้ นายพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีผลกระทบต่อฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าอย่างรุนแรงเลยทีเดียว B2 พูดอย่างนี้นะครับแต่เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับว่าพิธาเนี่ยไม่ได้เป็นนายกและจะมีผลกระทบยังไง ให้รายละเอียดแต่เพียงว่าในช่วงเวลา2เดือนนี้เนี่ยมีผู้อพยพชาวพม่าส่วนใหญ่จะเป็นชาติพันธุ์ขยา หนีตายจากการปราบปรามของทหารพม่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 8,504 คนด้วยกัน กระจายกันอยู่ในศูนย์พักชั่วคราวที่บ้านเสาหินบ้านอุนูบ้านแม่กี้บ้านจอปตีและก็บ้านในสอย ผู้อพยพเนี่ยเข้ามาโดยการช่วยเหลือของ IRC หรือว่า International Rescue Committee นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ไทย นี่เป็นคำพูดของนายพล B2 ส่วนผู้เขียนซึ่งก็หมายถึงคุณสุทินเนี่ยแหละครับบอกว่า ในหน่วยงาน IRC เนี่ยนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองกัมพูชา หน่วยงานนี้อาจจะมีจารชนเนี่ยแฝงตัวเข้ามาในหน่วยงานด้วยหรือไม่พลเอก B2 บอกว่านายพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะมีผลกระทบต่อกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าอย่างรุนแรง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายให้ประเทศไทยเนี่ยรับผู้อพยพรุ่นใหม่เอามาไว้ในประเทศไทยอย่างไม่มีกำหนดใช่หรือเปล่า ขณะเดียวกันนะครับ เนอร์ด้าซึ่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพลเอกโบเมีย อดีตผู้ยิ่งใหญ่ในกองกำลังกะเหรี่ยง KNU เนอร์ด้าแยกตัวออกจาก KNU มาเป็นผู้บัญชาการกองทัพกอตุเล ได้กล่าวกับแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ฝ่ายต่อต้านเนี่ยร่วมมือกับรัฐบาลไทยได้ทุกรัฐบาลนั่นแหละครับไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะชื่อพิธาหรือไม่ก็ตาม ขณะที่ในประเทศไทยนายพิธาเนี่ยยังคงยืนยันว่าจะสู้ต่อโดยการวางยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อให้สวเนี่ยสนับสนุนเขา ในการเสนอตัวให้รัฐสภาพิจารณาเป็นนายกรัฐมนตรี ในการประชุมร่วมครั้งต่อไปซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ การยืนยันว่าจะเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเนี่ยทำให้มีปฏิกิริยาจากนักการเมืองจากนักกฎหมายหลายคนนะครับ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2เนี่ยทำไม่ได้หรอกครับแต่หลายฝ่ายก็บอกเช่นกันว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของประธานสภาว่าจะให้นายพิธาเสนอตัวเป็นครั้งที่2หรือไม่ คนที่เคยเป็นประธานสภาเนี่ยให้ความเห็นสั้นๆบอกว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของประธานรัฐสภานะครับ แต่นายประพันธ์คูณมีสมาชิกวุฒิสภาให้เหตุผลพร้อมกับยกข้อบังคับและก็กฎหมายหลายมาตราเนี่ยขึ้นมาอธิบายว่าเรื่องนี้ทำไม่ได้หรอกครับ ประพันธ์บอกว่าอย่างนี้ มีปัญหาที่ต้องพิจารณาว่ากรณีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะสามารถนำญัตติเดิมมาเสนอให้รัฐสภาพิจารณาโหวตในญัตติเดิมนี้ได้อีกหรือไม่เนี่ยนะครับ ประพันธ์บอกว่าผมขอตอบอย่างนี้นะครับ เสนอญัตติดังกล่าวเข้ามาให้รัฐสภาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทำไม่ได้ครับ เพราะถือว่าญัตตินี้ตกไปแล้วจบไปแล้วนะครับด้วยเหตุผลดังนี้ และสวประพันธ์เนี่ยก็ยังสาธยายถึงข้อบังคับและก็กฎหมายอีกหลายมาตราที่ทุกท่านสามารถหาอ่านได้จากสื่อทั่วๆไปจึงย่อเอาไว้เป็นที่เข้าใจกันแล้วกันนะครับ คุณสุทินบอกว่าจากประสบการณ์ในการทำข่าวมา 45 ปีเนี่ยนะครับ บอกตรงๆนะครับไม่เคยเห็นประเพณีที่ไหนเลยที่นักการเมืองคนเดียวสามารถเสนอตัวให้สภาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึง2ครั้งนะครับ และก็เชื่อว่าในระบอบการสรรหานายกรัฐมนตรีแบบรัฐสภาไทยเนี่ยเสนอตัวเลือกกี่ครั้งผลลัพธ์มันก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่าผู้ที่ลงมติไม่เห็นด้วยครั้งแรกเนื่องจากเห็นว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยมีนโยบายที่จะไปบั่นทอนความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ มีเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนและก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของประเทศไทยดังนั้น ในห้วงเวลาเพียง1สัปดาห์ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับนายพิธาจะกลับใจมาลงคะแนนให้นายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะทำได้ยังไงล่ะครับ และอีกอย่างหนึ่งนายพิธาเนี่ย ถูกร้องเรียนว่าละเมิดกฎหมายอาญามาตรา 112 และยังถูกร้องว่าถือหุ้นสื่อซึ่งอยู่ในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าจะรับคดีถือหุ้นสื่อหรือไม่หากศาลรับพิจารณาคดีและมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลตัดสินคดีเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนายพิธายังคิดว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หรอครับ พิธาน่าจะรู้อยู่เต็มอกนะครับว่าโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นศูนย์เลย แต่ก็ยังเดินหน้าเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเหตุใดที่นอกเหนือไปจากจุดมุ่งหมายการทำลายชื่อเสียงของประเทศไทยในข้ออ้างที่ว่าผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งขัดขวางไม่ให้ฝ่ายประชาธิปไตยได้เป็นรัฐบาล โดยไม่พูดความจริงนะครับว่าไม่มีใครหรอกครับที่มากลั่นแกล้งนายพิธาทุกอย่างแต่เป็นเพราะกรรมที่นายพิธาเนี่ยทำผิดกฎหมายเอาไว้เองนะครับ